เพิ่นฝากเงินให้เจ้าอยู่บ่ลูก
ຝາກມາແຕ່ດົນແລ້ວ.
โอ้
ຝາກແຕ່ດົນແລ້ວ.
เพิ่นฝากเท่าใดลูก
จื่ออยู่บ่ ฝากจักพันบ่จื่อ
เพิ่นก็ให้น้องน้ำผึ้งอยู่บ่ลูก เพิ่นให้เจ้าอยู่บ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของตู้สิทธิ์ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง เบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย อยู่ฝั่งลาว แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบของตู้สิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง ตู้สิทธิ์อยู่กับทีมงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงชัดแจ๋วบ่พี่น้องเนาะ ว่ามี FC คอมเมนต์มาว่าบ่อยากยินเสียง ตู้สิทธิ์ก็สิจัดหนักจัดเต็มไปให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานสี่ตู้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าตอนนี้ตู้สิทธิ์มาหาน้องผึ้ง น้ำผึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่ามาให้กำลังจิตกำลังใจน้องน้ำผึ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามากับสาวกึมมื้อนี้เนาะ แต่สาวกึมรถคนละคันพู้น ไป เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หยอกเด้อพี่น้องเด้อ หยอกเด้อ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนำกันเนาะ ก็เพราะว่าบัดเข้าไปหาน้องน้ำผึ้งแหละ เพิ่นอยากเว้าค่อยเด้ ป้า ตอน
เสียงบ่ได้ชัด
แม่น ตอน
เว้าดังๆ เลย
ตอนนี้มื้อนี้สาวกึมมานำ ก็เลยว่าสิพาอันทุกคนเข้าไป น้องน้ำผึ้งคือสิเว้าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พวกเฮานี่คือสิแบบบ่มี
อย่าเว้าดังหลาย อย่าเว้าดังหลายเด้อ น้องน้ำผึ้งสิย้าน
โดย เจ้าบ่ได้เว้าดังหลาย หายห่วงเลย เพราะว่าเฮาบ่ค่อยอยากสำบายปานใดนะ
เจ้าเป็นหวัดบ่ อากาศเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนตลอดอากาศ แม่น
อ๋อ ดินบล็อกคือเทแบบนี้อันนี้เฮ้ย
สิบ่ทับบ่
สบายดี เจ้าสิปิดคลิปแล้วบ่ โอ้ อย่าถอยไปหลาย ตกห้องนะฮะ อย่ามาพี้ เจ้าสิตกกี่ห้องนะ บ่คำ บ่คำเนาะ ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີເດີ.
ອ້າວ ຫ້າຄົນເລີຍບາດນີ້. ບຶ້ມມານີ້.
ມາ ຊິງຊ້າ.
ຊິງຊ້າສະຫວັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອ້າວ ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້? ຮະ?
ກິນແລ້ວ.
ໃສ່ກິບ ກິບແມ່ຮັກຊື້ໃຫ້ໄປໃສລະລູກ?
ຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນ. ເພິ່ນບໍ່ໃສ່ໄດ້ຕູ້ສິດ ເອົາໃຫ້ລູກ ເພິ່ນຢ້ານມັນເກົ່າເພິ່ນ.
ບໍ່ໃສ່ຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໂອເຄ ໄວ້
ກິບແມ່ຮັກຊື້ໃຫ້ເພິ່ນ. ກິບກັບເສື້ອກັບສົ້ງກັບເກີບບໍ່?
ເຮືອນ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ບໍ່? ໃນເຮືອນບໍ່ ຫຼືເຮືອນປ້າ?
ເຮືອນປ້າ.
ເອົາໄວ້ຢູ່ເຮືອນປ້າ. ຍັງນອນຢູ່ເຮືອນປ້າບໍ່ດຽວນີ້? ເອົາ ເຮືອນຍັງບໍ່ແລ້ວເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ແຕ່ບໍ່ດົນດອກ.
ຈະຂຶ້ນມາຮອດດົນນະບໍ່ນີ້?
ຮອດພ້ອມກັນກັບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ເຈົ້າເຂົ້າມາກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ຕຽງນີ້ ຕຽງໃໝ່ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ຕຽງນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງ.
ອໍ ຕຽງນ້ອງເຜິ້ງເໝືອນ
ຕຽງໃໝ່ກໍຊື້ໃໝ່ແຫຼະເນາະ.
ຫວານບໍ່ລູກ?
ບໍ່ໄດ້ມາມື້ດຽວ.
ແຊບບໍ່? ກິນເຂົ້າໄປຫຼາຍໆ ມັນຈັ່ງເຊົາໄຂ້. ມີວິຕາມິນຊີ ມັນເປັນແບບໝາກກ້ຽງໝາກສົ້ມ.
ຄືໃສ່ຂາສັ້ນແທ້ ບໍ່ໜາວບໍ່ມື້ນີ້? ຄືນຸ່ງສົ້ງຂາສັ້ນແທ້? ຢ້ານໜາວຢ້ານຫຍັງ?
ມື້ນະຊື້ຜັດໝີ່ມາໃຫ້ອ້າຍກິນຢູ່ບໍ່ມື້ນະ? ອ້າຍອຸໄທກິນຢູ່ບໍ່?
ອ້າຍບໍ່ຢາກ.
ບໍ່ຢາກຊ້ຳ. ໃຜກິນບັດນີ້?
ເຮັດນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງເນາະ.
ໃຫ້ອ້າຍພົງ.
ອ້າຍພົງກິນ.
ອັນນີ້ປ້າບໍ່ອັນນີ້?
ໃຜເປັນອ້າຍພົງອະລູກ?
ບໍ່? ອໍ ຊ່າງ.
ອ້າຍພົງເປັນໃຜລູກ?
ລູກຂອງນ້າສາວ.
ໂອ້ ລູກຂອງນ້າສາວ. ເພິ່ນວ່າແຊບຢູ່ ເປັນແນວໃດ ເພິ່ນວ່າແຊບບໍ່?
ກະເປັນອ້າຍເນາະ.
ຈັກແລ້ວ
ອ້າຍແລ້ວເນາະ ລູກປ້າເນາະ. ລູກນ້າສາວບໍ່ ນ້ອງບໍ່?
ນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສຂຶ້ນຫຼາຍແດ່ບໍ່ຄຳ? ແຕ່ຂ້າມີຢູທູບເຂົ້າມາ ຫຼາຍຊ່ອງມາໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນເພິ່ນນະ.
ໂດຍ
ແມ່ນ ແບ່ງປັນຄວາມສຸກຮອຍຍິ້ມໃຫ້ເນາະ.
FC ເພິ່ນກໍວ່າໃຫ້ທາງ
ໃຊ້ຕູ້ເຢັນ
ເຂົ້າມາຫຼິ້ນເລື້ອຍໆ
ມີແຕ່ຕູ້ເຢັນ
ເນາະ ຊິໄດ້ບໍ່ຢ້ານ.
ໄດ້ກິນແລ້ວບໍ່ໝູກະທະ? ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ. ນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງເຄີຍໄປຫຼິ້ນແລ້ວບໍ່? ເຄີຍໄປແລ້ວບໍ່ລູກ? ໄປຫ້າງໄປຫຍັງເຄີຍ?
ນ້ຳຂອງເດ້ ແຄມຂອງເຄີຍໄປຍ່າງຢູ່ບໍ່? ຕອນແລງນະ ແຄມຂອງອັນເພິ່ນປັ້ນຮູບພະຍານາກໃຫຍ່ໆນະ. ຕະຫຼາດແລງອະເດ້ ສະກຶມຢູ່ສະຫວັນນີ້.
ເຄີຍແລ້ວ.
ເຄີຍ.
ເອົ້າ ເຄີຍເດ້ ໃຜພາໄປ?
ໃຜພາໄປລູກ?
ລູກຂອງປ້າ.
ໂອ້
ລູກຂອງປ້າ.
ໂອ້ ລູກຂອງປ້າເພິ່ນພາໄປ.
ເຄີຍໄປ FC ຄອມເມັນມາວ່າ ຄັນມີລົດ ຄັນຢູ່ເມືອງໄທ ຢູ່ເມືອງລາວນີ້ ຊິພານ້ອງເຜິ້ງໄປເດີນຫ້າງພຸ້ນນະ.
ໂອ້
ຊິພານ້ອງເຜິ້ງໄປເດີນຫ້າງເດ້ລາວວ່າ ແຕ່ເສຍດາຍເພິ່ນກໍຢູ່ໄທ ເພິ່ນຄອມເມັນມານະ.
ໃຫ້ຂ້ອຍໄປນຳແດ່ເດີ ສາວກຶມ.
ໂອ້ ໄປແລ້ວ ໃຫ້ຕຸສິດໄປນຳບໍ່? ໃຫ້ຕຸສິດໄປນຳບໍ່? ໄປເດີນຫ້າງໄປບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ໄປ.
หรือว่าบ่าวเขามีพาไปหรือบ่ลูกบ่าวเขามีเพิ่นพาไปแล้วไปเดินห้างไอเต็กเคยไปแล้ว
เคยไป
ไอเต็กเคยไปแล้ว โอ้เราเคยไปแล้วถูกคำ
ไอเต็กนี่เป็นหยังคือไอเต็ก
เป็นห้างสรรพสินค้าตุสิ
แบบบิ๊กซีนี่เนาะ
ไข่บิ๊กซีโลตัส
โลตัส
แม่นๆบิ๊กซีโลตัส
ใกล้ๆประมาณนั้นแต่ว่าเออไอเทคเนาะ
อืม
เคยไปแล้วเนาะ
อืมแม่นแม่น
ยังแต่ฝั่งไทยเนาะ
ค่อยซีมน้ำในเด้อนี่กินน้องน้ำผึ้งแกะว่าสิแซ่บบ่พี่น้อง
เยี่ยมไปเลย
ไอ้อุทัยเราบ่อยากบ่หล่นหมอกใหม่ให้เรากินแมลงไว้ให้อ้ายกินหน่อยเด้อเราได้หยังเราก็ขึ้นฮอดอ้ายเราได้ตู้คำยันอ้ายเราบ่กิน
แต่ได้บ่ได้กินเนาะ
แม่น
น้องก็บ่ได้อันบ่ได้ขัดปะอันอ้ายก็บ่ได้ปะน้องคือกันได้ตามเห็น
เออ
มาตอนเที่ยงบ่มีหยังกินก็ลวกมีไข่ไข่แล้วก็พากินกับน้องตามป้าอยู่นี่
ตามที่ป้าอยู่บนมือเนาะเห็นตลอดพี่น้องอยู่4 โมงว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่เฮือนให้น้องที่จะเห็นเนาะ
อืม
เพิ่นแพงน้องเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
น้องมีน้องคนเดียวเด้พ่อแม่ก็ตายจากปะบ่ได้
เอื้อยก็โทรมาอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดค่าเฮ็ดได้เฮือนใหม่
แต่เก่าเอ้ยบ่ได้โทรมาบ่
โทรมา
อืม
เพิ่นพากเงินให้เจ้าอยู่บ่ลูก
ฝากมาแต่โดนแล้ว
โอ้
ฝากแต่ดนแหละ
เพิ่นพากเท่าใดลูก
จื้ออยู่บ่ฝากจากพันบ่จื้อ
เพิ่นไกลน้องน้ำผึ้งอยู่บ่ลูกเพิ่นให้เจ้าอยู่บ่อืม
หูปั้นเพิ่นปั้นได้อันนี้เนาะ
จักตัวหยังเป็นตัวหยัง
โตยังอันนี้ อันนี้นี่ตู้ค้ำอันนี้ อันนี้เนาะนี่ยาวๆนี่ตู้เด่นนี่เห็นบ่
ดูซิสั่นว่าไม่น้อยนะไม่น้อยนะหยอกกันเลยเนาะ
บอกไม่กึมอยู่บ่ข่อยพาไปกินข้าวเปียกมื้อนะ
โอ้กินอยู่ไสน้องมะนาวน้องมะนาวไปแล้วบัดนี้
บอกอยู่บ่
มีแรงเนาะ
บอกรู้ไม่กึมดูพาไปกินอยู่ใช่นะเจ้าได้พาข่อยไปเนาะเจ้าได้พาไปบ่แม่นข่อยพาไป
ไปกินอยู่ไสลูก
กินอยู่ห้าง
ทางใดฮะ
ร้านใด
ห้างปะยัง
ร้านปลายัง
ทางใดทางพี่บ่
ทางพุ่น
เออทางพุทธเนาะ
ไปตอนได้ตูน
ความใฝ่ฝันของน้องน้องอันน้ำผึ้งยังบ่ได้กินเพิ่นอยากกินแต่หมูกระทะคุณสิเดี๋ยวนี้
ยังไม่ได้กินบ่เดี๋ยวนี้นะเอาเจ้าแต่กี้มาพาไปก็ยังไม่ได้กินบ่
ร้านปิดก่อน
ร้านปิด
อ๋อ
หรือว่าจะเอาแบบนี้บ่เอามันซื้อกินที่นี่เลย
ยากยากยาก
ยากบ่
มันยากตัวยากบวงตัว
ยากถ้วยยากบวงยาก
เตา
เตาจนให้เย็นรถล้มที่รถโอ้รถไม่เฮือนรถโอ้ยอันตรายอีก
ดังพื้นดังไฟ
เนาะตัวจะได้สิได้เฮือนใหม่อีกแล้วหาเนาะ
นี่เราไปกินอยู่ห้างเนาะ
เจ้าหน้าที่งานข่าวทีมงานปันซุกเลยเนาะอยากให้ปันซุกไปบ่ได้ทุกแล้วบัดนี้
แมน
ไปใหม่เฮือน
เบาดีกว่ากินบอนบอนอยู่ห้านพี่น้อง
เพิ่น ดูแลตัวเองเนาะ
แมน
ไปนั่งกินโลดแบบเท่ๆเนาะน้องมะนาวเนาะ
โดยแม่น ต้องรออ้ายเพิ่นเลิกงาน
น้องมะนาว
มะนาว
ไปหาน้องมะนาวลายจน
แม่น
น้องน้ำผึ้งเนาะ ข่อยขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อตุ
โดย
เพราะว่าขี่ขึ้นคัตมาดคาเกิด
โดยบ่เป็นหยังตุ เอาที่เจ้าสบายใจโลดนะ
นั่ง
แซ่บบ่
ขาเนาะเราเรียบร้อยเนาะ
แซ่บบ่เอ้ยนุ่งขายาวแน่คำบานยามหนาวชีน่ะเด้อบ่
มันจังขาบดนั่นเนาะขาบ่แตกในลมพัด
มื้อนี้อากาศเปลี่ยนได้มื้อนี้
แม่น
น้องน้ำผึ้งนี่เพิ่นคือพ่อเพิ่น
อืม
หน้าตาคือพ่อแต่เซากึ่มก็บ่เคยเห็นดอกแต่ว่าเคยเห็นแม่เพิ่นก่อนเสียหน้าตาแม่เพิ่นก็บ่แบบสิ
จะไปทางพ่อบ่
แม่หน้าตาแม่เพิ่นคือเบาน้องอุทัย
อืมได้
น้องน้ำผึ้งได้แม่น้องน้ำผึ้ง
ได้แม่เนาะน้องเพิ่งได้พ่อ
แม่น
อืม
จะได้ป้าเพิ่นเคยเจ้าเห็นเคยเห็นว่าพ่อน้องน้ำผึ้ง
เคยเห็นอยู่ป่ามาขายถ่าน
อืม
อืม
ป่ามาขายถ่านเคยเห็นอยู่เคยแวอยู่
อืม
มีตัดเล็บมีอยู่บ่หึมีตัดแน่เด้อนี่นี่มันขี้ดำดินเปื้อนนี่
ตัดเล็บ
เจ้าแน่
นี่นี่นี่นิ้วโป้เห็นบ่นี่ขี้ดินเขานี่ตัดออก
เจ้าแม่พญาติเขาได้ไปเฮากินข้าวแม่พญาติเขา
บ่ตัดก็หาแนวจิ้มออก เด้อหาแนวเคลียร์ออกเอามาจิ้มแขวก็ได้เคลียร์ออก
เครดิตเนาะ
ที่ต่อมาไปซะฮอดสกินนี่ตุสิ
ค่อยไปส่งน้องอันนั้นน้องบุญทวีอยู่เพื่อนเพิ่นเนาะ
โดย
เพื่อนเพิ่นอยู่ทางในพูนพี่น้องอยู่ในป่าพูนเจ้ากึม
บ่ได้อยู่นอกบ่
บ่ก็เข้าไป
เลิกเติบเนาะ
เข้าไปประมาณ
ฮอดประจัก
ประมาณ200 เมตร
โอ้ข่อยว่าฮอดกลัวหันประจัก
กลัวอยู่
200 300นี่แหละขี่รถเข้าไป
อยู่หิมหนองอันนี้
ทางไปอันบ้านยายเพ็ญพี่น้องแต่ว่าบ่ฮอดบ่ฮอดพุ่นบ่ไกลเท่านั้น
ดินดอนเพิ่นก็อยู่หันบ่ตุสิ
ดินเพิ่นบ่ได้มีดอก แต่ว่ามีทางยูทูบเบอร์สายบุญนี่แหละซื้อดินกันแหละแต่ว่ากำลังเฮ็ดเฮือนให้และค่อย
เอ้ยทางบ่แสนเนาะ
ค่อยถามแล้วว่าน้ำนี่แถวนั้นบ่มีไผเจาะเด้เจ้าเกิมเจาะบ่ได้
มันเป็นหยัง
ขวานอยู่สูง
แต่ก็เป็นหินเนาะ
อยู่สูงและดินแถวนั้นเป็น
ก้อนหิน
หินก้อนหินดินดาน ดินแข็งๆนะ
ดินมะแคลัง
ดินแข็งๆนะเนาะ
ยามก็บ่ได้บ่ยามมึงบ่ได้บ่
จังหวะเดี๋ยวสิ
เจาะบ่ได้ซ้ำนะ
มันมี
เฮาก็หาแล้วเฮาก็ยามหาแล้วตู่คำบ่เนาะ
บ่ได้เขายามบ่ได้
ยามกับมันสูงเด้มันอยู่สูงมันแบบ มันเป็นดินอยู่สูงแหละมันจะคืออยู่ภูอยู่อย่างนี้เนาะ
เอาเฮาได้สิเจาะได้สับมันมีผู้
บ่ได้แล้ว
มีผู้ใหญ่ว่าไปแจ้งถามว่ามีสิเจาะน้ำบาดาลให้สิอันนั้นบ่เพิ่นว่าโอเคอยู่บ่เพิ่น
มีแต่ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้นะเพิ่นใช้น้ำโรงงานนั่นตลาดโลกหั่นเนาะเพิ่นให้ใช้ฟรีแต่ว่าได้มายู่เอาเนาะ
อยู่ไกลเติบแล้วอยู่เพื่อสิอยู่ลงขึ้นโนนลงค่อยเนาะ
เส้นทางก็ยากเนาะอยู่ก็ได้
ไกล
ລຳບາກເດ້ ບໍ່ມີນ້ຳໃຊ້ເນາະ ຕູ້ຊິ
ແມ່ນໆ ເພິ່ນກໍໃຊ້ນ້ຳໜອງແຫຼະຊະ.
ນ້ຳໜອງມັນເປື້ອນຊັບ.
ດິນແດງເນາະ.
ດິນແດງ.
ນ້ອງນະເພິ່ນຈະ ສ່ວນຫຼາຍຈະນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ບໍ່ລູກ? ໄປນັ່ງຢູ່ໄປ ມັນຂີ້ຝຸ່ນ ມັນເປັນຄວັນຂອງປູນ ມັນບໍ່ດີລູກ ໄປເຂົ້າປອດ ໄປນັ່ງຢູ່ໄປ. ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້ານັ່ງນີ້ເດີ
ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດວຽກເນາະ.
ແມ່ນ ກັບຢູ່ໃນມັນ ເຮົາສູດອັນນັ້ນເຂົ້າໄປ ມັນປອດ ມັນບໍ່ຄ່ອຍດີເດ້.
ຄວັນພຸ້ງກັບໝູກຈະມູກເນາະ.
ຄວັນບໍ່ແມ່ນຄວັນທຳມະດາເດ້ ຄວັນປູນເດ້ລູກ ໄປ.
ເນາະ ດຽວເບິ່ງເຂົ້າເບິ່ງຂ້າງໃນກ່ອນເດີ.
ເອົາລູກໄປ ນ້ອງເພິ່ນ
ໃຄແນ່ມາກັບສາວກຶມເນາະ ຄັນມາກັບ ມາຜູ້ດຽວນີ້ນ້ອງ
ເອົາມາແນ່ ນ້ອງໃໝ່ແລ້ວນະ
ເພິ່ນບໍ່ເວົ້ານຳເລີຍ.
ນີ້ມາເພີ່ມໜຶ່ງຄົນນີ້ເນາະ.
ເລັ່ງໆ.
ສະບາຍດີເດີບ່າວຄຳ ແມ່ນ ເອົາມານັ່ງຕອນນີ້ມັນຂີ້ຝຸ່ນ ມັນປູນ ມັນຄວັນປູນ ນ້ອງບ່າວຄຳມີເປັນຫຍັງລາວນັ່ງກັນນະລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢ້ານປູນເຂົ້າປາກແລ້ວມັນອັນຕະລາຍເດ້. ເຈົ້າຊິເຮັດຄົວທາງຫຼັງບໍ່ ເຫັນເຈົ້າຍ່າງທາງຫຼັງກິນ.
ອັນໄປເບິ່ງບ່ອນເຈາະນ້ຳ.
ເອີ ຊິເຈາະນ້ຳໃໝ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເປັນຂອງເພິ່ນບໍ່ ຂອງພີ່ນ້ອງ?
ອັນນີ້
ຂອງເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະຫວາ?
ສາວ
ຂອງເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະຫວາ ພໍ່ມີ?
ບັດນີ້ທາງເຈາະນ້ຳໃໝ່ນີ້ຄື ອັນເຈາະນ້ຳນີ້ເທົ່າໃດນີ້?
ເຈາະນ້ຳນະ 6,000 ບາດ ຖ້າວ່າເຮົາໃສ່ອັນ
ໃສ່ໄດ
9,000.
ໂອ້
ມັນຊິມີໄດນຳເດ້.
ແປວ່າເພິ່ນໃສ່ທຸກຢ່າງເລີຍ.
ແມ່ນໆ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນັ້ນໄດສຸຂຶມບໍ່ຊື້ມາໃຫ້?
ແມ່ນ ໄດຂອງນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງ ຖ້າຊິຍ້າຍໄປໃສ່ກໍລົມກັບພີ່ນ້ອງເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະເປັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ຊື້ໃຫ້ນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງ.
ເອີ
ເພິ່ນບໍ່ມີໄດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເຈົ້າບໍ່ຊື້ໃຫ້ອັນນີ້?
ແມ່ນ ທາງເອື້ອຍຮັກເຂົາມາຊື້ໃຫ້.
ທັງທໍ່ທັງຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ ຕະກີ້ເພິ່ນເຈາະແລ້ວ ບໍ່ຊິດ ແຕ່ໄດຂອງເພິ່ນເພມັນຕາຍ ແລ້ວເພິ່ນຊື້ມາໃສ່ໃໝ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ
ໃສ່ກໍຢູ່ໃນ 2,000 ປາຍບໍ່ ເຂົາຊື້.
ແຕ່ວ່າຮູເຈາະນະເປັນຂອງເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເອີ ແຕ່ວ່າໄດເປັນຂອງອັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າ ໂດຍ ຖ້າສົມມຸດທາງປ້າພາມີເຈາະ 6,000 ນີ້ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົາຢູ່ນີ້ໄປໃສ່ບໍ່ ຫຼືຊື້ໃສ່ໃໝ່ເລີຍ?
ອັນ ຖ້າວ່າອັນ 6,000 ນະບໍ? ກະແບບຊິໄດ້ໂຍກເອົາ.
ໂຍກເອົາ.
ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າ ຄັນວ່າມີງົບຊື້ໃໝ່ເລີຍກະຊື້ໃໝ່ກະດີເນາະ ເພາະວ່າຈັ່ງໂຕນີ້ກະໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຊາເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຈັ່ງ
ແມ່ນ ມັນບໍ່ມີບັນຫາກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ກະລອງລົມກັບຜູ້ໃຫຍ່ເຈົ້າເບິ່ງເນາະ ບ່າວພາມີເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ກະລອງຄວນນຳເພິ່ນເນາະ ກະຂໍຊື້ໃໝ່ເລີຍກະດີເນາະ.
ໂດຍ. ຖ່າຍຄລິບບໍ່?
ຖ່າຍເບິດເລີຍບາດນີ້ເນາະ.
ເລີຍເນາະອັນນີ້.
ເຂົາມາຖ່າຍວ່າເຂົາມີຄົນຫຼໍ່ເນາະ.
ຖ່າຍເລີຍ ຖ່າຍເລີຍ ຖ່າຍເລີຍ.
ຢ່າໃກ້ຫຼາຍເດີ ມັນກ້ອງສົດບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ໂອ້ ໄດ້
ກ້ອງສົດບໍ່?
ປ້າ ບໍ່ຂາວໆໜຶ່ງທີເນາະ.
ຈັກຊິເຂົ້າກ້ອງໃດ
ຂອງນ້ອງໂຕบี้ບາດນີ້
ກໍໄດ້ເນາະ.
ນ້ອງໃດກໍໄດ້ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ.
ໄປສາ ເຮົາມານັ່ງຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ດີໃຈນຳນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງເນາະ ຊິໄດ້ນ້ຳບາດານໃໝ່ເລີຍ.
ບັດກັບບ່າວພາມີນີ້ເພິ່ນບໍ່ຢ້ານເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາກັບເພິ່ນບໍ່ຢ້ານ ເພິ່ນຢ້ານແຕ່ສອງຄົນນີ້.
ບັດກັບຕຸຄຳກັບອັນຕຸເດັ່ນນີ້ຢ້ານອັນນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນຢ້ານນີ້
ທາງ FC ມັນກໍບອກຢູ່ໄດ້ວ່າໃຫ້ມາຫານ້ອງເພິ່ນ
ດຸໆ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຢ້ານໄຟຂ້ອຍນີ້ເພິ່ນ
ແມ່ນບໍ່?
ปานแดง
โอ้ ดีใจนำ สิได้ทั้งน้ำบาดาล ได้ทั้ง
ໂອ້ ຊິໄດ້ເຈາະໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າອັນຕ້ອງຫາລົດມາກ່ອນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າ ລົດຂ້ອຍກໍເຂົ້າໄດ້ຢູ່ ລົດອັນໄດນ້ຳນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ຕິ.
ຖ້າວ່າໜ້າເຮືອນນີ້ມັນກໍຊິ ມັນໃກ້ຫ້ອງນ້ຳ
ແມ່ນ ໂພດຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຊິເໝັນເດ້ເນາະ.
ຊິເຈາະທາງໃດເຈົ້າຊິເຈາະ?
ທາງຫຼັງ.
ຫຼັງຢ້ານເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແນ່ນອນ.
ແມ່ນ.
ທາງພຸ້ນເດ້ ເຈົ້າເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ທາງຫຼັງມີເຂົ້າອີກບໍ່?
ມີຢູ່.
ແປກເນາະ ບໍ່ພໍມີ ມັນຄືບໍ່ມີນ້ຳປະປາຢູ່ໃກ້ເມືອງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ດຶງລົງເດ້.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ດຶງລົງ ເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ພໍມີ?
ບໍ່ມີເງິນນີ້ແຫຼະ.
ຈິງ ຢູ່ໃກ້ໆ ສ້າງພູລະເກັດຢູ່ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ໄດ້ ປົກກະຕິເພິ່ນລົງໃຫ້ເບິດໄດ໋ ຄືເຮືອນຊຸຂ້ອຍກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກ ເພິ່ນມາເຮັດໃຫ້ເອງ.
ລົງເອງ.
ແມ່ນ.
ນ້ຳປະປາເລີຍ.
ໂດຍ.
ອາ ຊິມັນຍັງບໍ່ມີງົບຫຼືຈັ່ງໃດກັນເນາະ ກໍຕ້ອງໃສ່ນ້ຳບາດານໄປຖ້າ.
ກໍເປັນທາງບ້ານບໍ່ເນາະ?
ແຕ່ວ່າແຖບນີ້ຫາໃສ່ແຕ່ນ້ຳບາດານເບິດເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ອໍ ແປກເນາະ ຫາກໍເຄີຍໄດ້ຍິນນ້ຳບາດານ.
ຄັນເຈາະທາງໜ້ານີ້ກະເຈາະຄືເພິ່ນນີ້ເດ້ນີ້ນະ.
ແມ່ນໆ.
ເຈາະທາງໜ້ານີ້
ເພິ່ນກໍໃກ້ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍ ເພາະວ່າຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນຢູ່ໃນເດ້.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນນະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ເຮົາເຈາະທາງພີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ພີ້ ຊົນພີ້?
ມັນເທຍລົດ ລົດເຂົ້າລົດອອກບໍ່?
ເຂົ້າອັນນີ້.
ຄັນທາງໜ້າໄດ້ແມ່ນໄດ້ເຈາະກັບໃກ້ຫ້ອງນ້ຳ.
ແມ່ນ ຍັບມາບໍ່ໄດ້
ໃກ້ໂພດ.
ໂດຍ ກໍຟັງເບິ່ງຫັ້ນນະ
ເນາະ
ວ່າຊິຈັ່ງໃດ. ໂດຍ.
ຫຼືວ່າຜູ້ບໍ່ຜູ້ເຈາະຄາເສົາເຮືອນຕິ ອັນເຂົ້າໃນພຸ້ນ. ແມ່ນ.
ບັດນີ້ລົດກໍເຂົ້າບໍ່ໄດ້
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ອີກບາດນີ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນສູງນີ້.
ເຮັດໄດ້ເດ້ບາດນີ້ເນາະ.
ລົດທາງນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຮັດດິນເພິ່ນກໍຈະແບບເຊື່ອແລ້ວກໍແບບຜູ້ດີກະເທີນເນາະ ມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ແບບອັນພີ່ນ້ອງທາງແມ່ເພິ່ນຫຼາຍຄົນຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍແບບແບ່ງໃຫ້ລູກແຕ່ລະຄົນແຕ່ລະຄົນຫັ້ນນະ.
ນີ້ຄືດິນມູນເນາະ ອັນນີ້ກໍດິນມູນ ເຮືອນນ້ອງເພິ່ນກໍມູນຄືກັນ.
ອັນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເພິ່ນຄືກັນນີ້ບໍ່?
ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນນ້ອງສາວຂອງແມ່ເຈົ້າບໍ່ລູກ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເບິດເລີຍເນາະ ລູກພີ່ລູກນ້ອງ.
ວ່າແລ້ວມັນມີແຕ່ພໍແຕ່ລົມເຮືອນເນາະ ດິນກະ.
ແມ່ນໆ.
ຫອມແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ທາງເຂົ້າກໍຍັງຫອມເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຍັງດີເດ້ ອັນມີຊອຍເຂົ້າມາ ຄືບ້ານເຮົາເນາະ ບ້ານເຮົາແຕ່ມີ
ເຂົາເຮັດເປັນລະບຽບອັນນີ້ຄ່ະ ວ່າເປັນທາງເຂົາຈົ່ງໃຫ້ກັນໄດ້ໃນເມືອງ.
ໂດຍ.
ເຂົາຈົ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຕັນ ເຮືອນເຮົາຕັນເລີຍ.
ແຊບບໍ່ລູກ?
ເຮືອນຂ້ອຍກໍແບບນີ້.
ເລີ່ມແອັບເປິ້ນແລ້ວຈະພາກິນເດີ ພາສູ່ບ່າວພາມີກິນເດີ.
ເພິ່ນເອີ້ນເຈົ້າໄດ້ ເອີ້ນພໍ່ບໍ່?
ກະບ່າວ.
ເຈົ້າເຄີຍຍົວະຢູ່ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນ?
ກະໂຮງຮຽນນີ້ຍັງຖ້າຄຳຕອບນຳລາວຢູ່. ໂດຍ.
ຖ້ານຳຕອບເພິ່ນເອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຢ້ານແບບໄປໂຮງຮຽນໂລດ ຢ້ານໝູ່ເວົ້າຫຍອກເວົ້າເຍີ້ຍນີ້ໂລດ
ບໍ່ຢາກໄປເລີຍ.
ບໍ່ຢາກໄປ ວ່າຈັກ
ເຈົ້າເປັນຫຍັງເຈົ້າຈັ່ງບໍ່ຢາກໄປລູກ? ເຈົ້າສູ່ຟັງດູຫະ.
ບອກເພິ່ນດູຫະ.
ເວົ້າສູ່ຟັງດູ. ໄປໂຮງຮຽນມີໝູ່ແຮງມ່ວນເດ້ລູກ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໄດ້ຄວາມຮູ້ອີກໄດ໋.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເປັນຫຍັງ ເວົ້າສູ່ແມ່ກຶມຟັງດູ. ຮະ?
ໝູ່ຫຍອກບໍ່? ວ່າແນວໃດ?
ໃຜຮ້າຍເຈົ້າ?
ໂອທີບໍ່?
ບໍ່ມີດອກ ຂີ້ຄ້ານຮຽນບໍ່? <laughs> ຄ້ານຮຽນບໍ່ລູກ? ຮະ?
ຍັງບໍ່ພ້ອມບໍ່?
ຍັງບໍ່ພ້ອມ ປີໜ້າບໍ່? ຮະ?
ເພາະວ່ານ້ອງຂ້ອຍຄິດວ່າປີໜ້າຕູ້ສິດ.
ເອີ ຕອນຢູ່ສອງຄົນນະເວົ້າຕິ.
ປີໜ້າ. ບໍ່ ແມ່ກຶມວ່າ ພາຮຽນສອງກໍໄດ້ລູກ ປີໜ້າລູກຊິຮຽນບໍ່ທັນໝູ່ໄດ້ລູກ ດີບໍ່? ໃຫ້ບ່າວພາມີພາໄປຖາມ.
ແຕ່ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເສັງແລ້ວເນາະ.
ອໍ
ແມ່ນ ເສັງກໍເສັງພາກຮຽນໜຶ່ງ ເຂົ້າພາກຮຽນສອງໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຊິມີອະນຸໂລມໃຫ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິມີນະໂຍບາຍກໍຄືວ່າ ນ້ອງເພິ່ນອອກນີ້ອອກຍ້ອນເຫດຜົນຫຍັງ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຕອນອອກນັ້ນເພິ່ນກໍມີເຫດຜົນ ມີເຫດແລະຜົນ ແລ້ວກະເພິ່ນກໍອາດຈະນະໂຍບາຍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກັບເຂົ້າໄປນຳໝູ່ອີກ.
ໄດ້ຍິນນ້າສາວເພິ່ນວ່າຄູກໍມານຳຢູ່ເຮືອນຢູ່ໄດ໋ ຫາເພິ່ນບໍ່ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນຫຍັງນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງລູກ? ຮະ?
ເປັນຄຳຖາມທີ່ໄມ່ມີຄຳຕອບ.
ບໍ່ ລາວເຄີຍຢູ່ແຕ່ນຳແມ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເລີຍບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນບໍ່ລູກ? ຮະ?
ຮະ? ເນັດຢາກຊ້າເນາະແຖວນີ້ເນາະ ເນັດຢາກຄ້າງຢາກຫຍັງໄດ້ແມ່ນ ຊິບໍ່ໄດ້ມາຝັງຫຼັກແຖວນີ້ບໍ່?
ນັກສັນຍານ
ປະມານແບບວ່າ ຄືອັນນີ້ຄວາມຄິດຂ້ອຍເນາະ ອັນນີ້
ໂດຍ.
ປະມານວ່າແບບລາວເຄີຍຢູ່ກັບອ້າຍລາວສອງຄົນຕາມລຳພັງ ແລະບັດນີ້ລາວຄືຊິບໍ່ຢາກໄປຈາກອ້າຍຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອ້າຍລາວມາແຕ່ລະມື້ກໍລາວຊິເຮັດກິນຖ້າອ້າຍລາວ. ແຕ່ກໍລະນີທີ່ວ່າເຮົາໄປໂຮງຮຽນແມ່ນບໍ່? ຖ້າວ່າເຮົາມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ອັນນີ້ຄວາມຮູ້ສຶກຂ້ອຍຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກະຕ້ອງພໍ່ແມ່ແມ່ນບໍ່ເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຖ້າຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເພື່ອລາວຊິເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ລາວກໍຄິດປະມານນີ້ນະ.
ແມ່ນໆຢູ່ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງສອນເຂົາ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງປູກຝັງເຂົາໃໝ່ ວ່າເຂົາມີຄ່າວ່າ ອັນການສຶກສາ
ຕ້ອງຄິດເຫັນອະນາຄົດ.
ມັນເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນເນາະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຂົາມີເຂົ້າມາທຸກມື້ທຸກມື້ ເຈົ້າກໍພະຍາຍາມບອກນ້ອງສອນນ້ອງ ຄືກັບໂຕນ້ອງອຸໄທເອງກໍຕ້ອງບອກນ້ອງວ່າ ເຈົ້າຕ້ອງຮຽນໜັງສື ເຈົ້າຕ້ອງມີຄວາມຮູ້ແມ່ນບໍ່ລູກ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ເດີ ວ່າເຂົາມີ ຄຳວ່າອະນາຄົດບັດນ້ອງເພິ່ນໃຫຍ່ນີ້ ຕໍ່ໄປປະເທດລາວເຮົານະ ຄັນຈົບ ມ.7 ບໍ່ຈົບ ມ.7 ນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າເຮັດວຽກໃດ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຊິບອກໂລດ
ເພິ່ນຖາມຫາ
ໂຮງງານກ້ອງ ໂຮງງານຢາສູບນີ້ ຄືຍົກຕົວຢ່າງຢູ່ເຊໂນດຽວນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງຈົບ ມ.7.
ແມ່ນ. ແມ່ນ. ມັນນອກຈາກວ່າຈັກແລ້ວເຈົ້າໄປໄທ ໄປໄທກະບາງເທື່ອເຂົາກໍຍັງຖາມວ່າເຈົ້າອ່ານອອກຂຽນໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຂົາຊິໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ພະແນກຮັບຂອງຮັບແຂກ ຫຼືວ່າເສີບອາຫານ ຮັບອໍເດີເດ້ ວ່າລູກຄ້າຢ່າງໃດແລ້ວກໍຈົດ. ຄຳວ່າເຈົ້າອ່ານອອກ ອ່ານບໍ່ອອກຂຽນບໍ່ເປັນ ກໍຊິໄດ້ຢູ່ແຕ່ລ້າງຖ້ວຍຢູ່ໃນແຕ່ເຮືອນຄົວແຫຼະ.
ບໍ່ມີ
ລ້າງຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້ານະ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ຄືບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເຈົ້ານະ?
ເອົ້າ ກໍຍ້ອນແບບເຮົາ ບໍ່ມີແລ້ວ.
ທຸກຍາກ
ຄວາມລຳບາກເນາະ.
ແຕ່ວ່າອ່ານອອກຂຽນໄດ້ບໍ່?
ກໍພໍໄດ້ຢູ່.
ນີ້
ພໍໄດ້ເຈົ້ານະ.
ຖືວ່າສະຫຼາດ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ.
ຖືວ່າຄົນສະຫຼາດ.
ປ້າ
ບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ.
ອ່ານໄດ້ ອ່ານໄດ້ເສີຍ.
ເຈົ້າຂຽນຄອນເທັນແນວໃດຊະ?
ຄອນເທັນນະບໍ?
ແມ່ນ.
ກະຊ່ວງນີ້ກະສຳລັບພາສາລາວພາສາໄທກໍບໍ່ມີຄົນຕົວະໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ເພາະວ່າ
ບໍ່ແລ້ວ ບັດເຈົ້າຂຽນນະເດ້ ຂຽນ
ເອົາເລີຍ.
ເວົ້າເອົາ.
ເວົ້າເອົາ.
ບໍ່ ຂຽນ
ຂຽນເລີຍ.
ພິມເອົາ.
ໂອ້
ຕົວຂ້ອຍບໍ່ຈັກອັນນີ້ບໍ່?
ອັງກິດກໍຈັກວ່າໄດ້
ບໍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອ ເຈົ້າບໍ່ຮຽນໜັງສື ເຈົ້າຄືອ່ານອອກ ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອ.
ອ່ານໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືແບບເຮົາບໍ່ມີເນາະ ແຕ່ຍັງນ້ອຍແຫຼະ ແບບເຮົາຈະໄປສ່ອງເບິ່ງໝູ່ທີ່ວ່າເພິ່ນຮຽນໃນໂຮງຮຽນ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າກະ
ເວລາຄູພາອ່ານຄືໃນໜັງບໍ່ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ເຮົາຈື່ຊິບໍ່ ໃນກະດານນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ກະດ້ວຍທີ່ວ່າເຮົາຢາກຮຽນວ່າຊີ້ຊະເນາະ.
ເຮົາໃຝ່ຫານຳກໍໄດ້ເນາະ.
ແລ້ວກໍເຮົາຈະຊື້ປຶ້ມມາຮຽນຢູ່ເຮືອນ ເພາະວ່າແມ່ເຖົ້າອັນລາວເປັນໜັງສືແດ່.
ໂອ້ຍ ກໍຮຽນນຳແມ່ເຖົ້າ.
ແມ່ນ ພໍໄດ້ເນາະ.
ກໍຕ້ອງຖາມເພິ່ນ.
ອໍ ສະແດງກະວ່າເຮົາບໍ່
ກະເປົານີ້
ບ່າວພາມີນະ ບ່າວພາມີບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນ ແຕ່ຮຽນນຳແມ່ເຖົ້າ. ຂາດແລ້ວເນາະ ບ່າວພາມີເນາະ ນີ້ນະ.
ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ
ເນາະ.
ດຽວ
ບໍ່ແມ່ນຕັ້ງແຕ່ເຮືອນນ້ອງແດງນ້ອຍຮູ້ຈັກອັນນີ້.
ແມ່ນໆ.
ຂອງຫຍັງ ຂອງນະບໍ່?
ປ່ຽນກັນບໍ່ຊະເນາະ.
ຕູ້ຄຳ
ແຕ່ວ່າຈຶ່ງກວ່າ
ບໍ່ ຕູ້ຄຳມີ
ກຸດຊີ ກຸດຊີ ກຸດຊີ
ຢູ່ຕະຫຼາດ.
ຢູ່ຕະຫຼາດ.
ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນຂອງຕ່າງປະເທດບໍ່ຊະ?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ຂອງຕ່າງປະເທດບໍ່ໄດ້ຂາດງ່າຍເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ຂາດແລ້ວ ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ ຊາວກຶມເຫັນຄືວ່າງາມ ບໍ່ ພາມີປິ່ນມາເອົາຂາດ.
ຂາດແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ມັນກະເຮົາໃຊ້ງານດົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາບໍ່ຈັກຂາກ້ອງ ບໍ່ຈັກໄມອີກ ໂທລະສັບອີກໜັກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ເອື້ອຍຮັກ ອ້າຍຮັກກໍບໍ່ຊື້ໃຫ້ ເພາະວ່າພາມີກໍອີ່ຕົນນະພີ່ນ້ອງ ຊື້ນະ ຢ້ານໂທລະສັບເຮົາເຫ່ຍພີ່ນ້ອງ.
ເດີ
ບໍ່ທົງຂາດ ບໍ່ຮູ້ເມື່ອ.
ຂ້ອຍຊິເວົ້າເດີ ຄຳວ່າເຈົ້າບໍ່ຮຽນໜັງສືນະ ບັດເຈົ້າໄປເຮັດວຽກນະ ເຈົ້າຊິໄດ້ເຮັດວຽກແຕ່ລ້າງຖ້ວຍຢູ່ໃນເຮືອນຄົວ ລ້າງຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງເຂົາຍ່ຽວເຂົາຖ່າຍ.
ເຈົ້າຢາກລ້າງບໍ່ລູກ? ເຈົ້າເຮັດຊັ້ນບໍ່ ຫຼືບໍ່ຢາກເຮັດ? ຮະ?
ແລ້ວກໍທຳງານບ້ານ ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າຟັງຕູ້ສິດເວົ້າເດີ ແລ້ວພິຈາລະນາເບິ່ງເດີ ແລ້ວກະຄຳໂຕຢາກໄປໂຮງຮຽນໃຫ້ບ່າວພາມີພາໄປເດີລູກເດີ. ລາວງຶກຫົວ.
ເພາະວ່າຄຳວ່າເຈົ້າຮຽນຈົບ ມ.7 ນີ້ ຊິໄດ້ແບບຄືວ່າເຫັນບໍ່ ໂຮງງານກ້ອງກະບ່າວພາມີ ລົດຮັບສົ່ງ ເຂົາມາຮັບມາສົ່ງຮອດໂຮງງານ. ສະຫວັດດີການມັນກໍດີແບບໜຶ່ງ ເຮົາເຈັບເຮົາເປັນມັນກໍມີ ປີໃໝ່ບໍ່ຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກໍມີອັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ໂບນັດໃຫ້.
ແມ່ນ.
ເຂົາກໍມີສະຫວັດດີການ ເຮົາເຈັບເຮົາເປັນເຂົາໃຫ້ເບິດ. ໂຮງງານ ຄັນວ່າມັນກໍຊິເລີ່ມພັດທະນາຂຶ້ນປະເທດເຮົານະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ເຮົາຕ້ອງຮຽນໄດ໋ ບໍ່ຮຽນບໍ່ໄດ້ ສ່ຳນີ້ຕ້ອງຮຽນ.
ມັນເບິດໂອກາດແລ້ວ ແລ້ວໄດ້ ແມ່ນ ກັບບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮົາໃຫຍ່ເຮົາເຖົ້າແລ້ວ ຍັງຊິອາຍໝູ່ຈັ່ງໃດ ພັດບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນເລີຍບາດນີ້.
ເດີ
ພະຍາຍາມບອກນ້ອງເພິ່ນຢູ່ ຫຼັງຄລິບຫັ້ນນະ ກໍບອກເພິ່ນຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໃຫ້ຄຳຕອບ ກໍຄືເຮົາຮູ້ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຄ່າວ່ານ້ອງຊິບໍ່ປາກເນາະ ນີ້ເຮົາກຶມຮູ້ເດ້ພີ່ນ້ອງວ່າ ແຕ່ຂ້າບໍ່ພໍມີເຂົ້າມານີ້ ລາວປ່ຽນໄປຫຼາຍ ໄດ້ດີຂຶ້ນຫຼາຍເດ້. ແຕ່ກີ້ລາວຊິບໍ່ເວົ້າ
ບໍ່ເວົ້າເລີຍບໍ່? ເຈົ້າມາຫາໄດ້ຊະ
ຊື່ໆຢູ່ລາວແບບ ຊື່ໆແຮງອີ່ຫຼີເດ້.
ຄຳວ່າເນັດ ສັນຍານເນັດກໍເນັດເບິດອີ່ຫຼີເນາະລະ ເນັດບໍ່ມີເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຕີມເນັດ.
ໄປເບິ່ງຄລິບເກົ່າສາວກຶມເຊັນນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງນີ້ ບໍ່ເວົ້າບໍ່ຈາ.
ບັດນີ້ບ່າວພາມີມາໂລດ ຕັ້ງຫຼັກ 9 ໃສ່ບໍ່ ຫຼືຫຼັກ 7?
ກໍດີຂຶ້ນເນາະ ໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນ ໃຫ້ສອນບອກສອນນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ສາວລຳພອນໄປໃສມື້ນີ້ຄືບໍ່ເຫັນ?
ອັນຫຼານເພິ່ນ ເພິ່ນໄດ້ຫຼານນະ ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ.
ອໍ ລູກບ່າວສີພັນບໍ່?
ແມ່ນ. ໂອ້ ຄາວຽກເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ. ໂດຍ.
ໂອເຄ ບໍ່ລົບກວນ.
ຂ້ອຍກັບກ່ອນເດີ
ເດີ ສະບາຍດີລູກ.
ບ່າວພາມີກັບພັງຄວາມບ່າວພາມີຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ ສາວກຶມຊິໄປກ່ອນ. ໂດຍ.
ທາງນີ້ເດ້ ສາວ ທາງນີ້ເດ້.
ສະບາຍດີ.
ດຽວຊິຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ. ເວົ້າດົນແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄດ້ຊິເມືອແລ້ວບັດນີ້.
ຈະເອົາເມືອບໍ່?
ເອົາ ເອົາ.
ໃສ โอ้ มันเป็นเหล็กแน่นี่เนาะ สายเพิ่นนี่มันเป็นเหล็ก มันดูด
แม่น
บ่าวพามีมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้
แม่น มาผู้เดียว
น้องละ เห็นน้องราตรีขี่รถจักรกายข่อย
ลงเมือเลย
โอ้ กลับก่อนเด้อบัดนี้
โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย คือกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายดูเป็นบ่
บ๊ายบายเพิ่นดูหั่นนะ
บ๊ายบายดู เน็ตช้าอีกแล้วเนาะ
โดย
<laughs>
ไปๆ โชคดี โชคดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำน้องน้ำผึ้ง พี่น้องเอ้ย กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เบิ่งแล้วบ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ กะผู้ใดอยากซ่อยเหลือน้องน้ำผึ้งกะคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดต่อมาหาตู้สิทธิ์ก็ได้ จะให้เป็นสะพานบุญให้ หรือว่าบ่าวพามี หรือว่าน้องโตบี้ สาวกึม ตู้เด่น ทีมงานปันสุขก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง